เอาล่ะปรสิตคุงวันนี้เราจะมาช่วยเด็กๆในป่าทั้ง4คนในแมปของเจ้ากวางสองขา 99 Night ช่วยเด็กใน99วันนะ
โอ้ยเขาช่วยกันไปหมดแล้วนายมันจะมาช่วยแล้วเนี่ย
เอาน่าเราเพิ่งเคยเล่นนะหยวนๆหน่อยนะปรสิตคุง
แต่บนหัวนายมัน25 วันแล้วนะ
ลองเล่นดูหน่อยแล้วมันติดลมมาแต่ดูนี่สิปรสิตคุงนี่เขาอัปเดตอีเวนต์ใหม่นะเขาเขียนไว้ว่ามีกองทัพเอเลี่ยนขนาดใหญ่บินตระหง่านฟ้าอยู่เหนือป่าแห่งนี้นั่นแปลว่านอกจากเราจะเจอกวางเรนเดียร์สองขาแล้วเราจะต้องเจอเอเลี่ยนด้วยนี่ไปดู cutscene กันดีกว่า โอ้เอาเนี่ยนั่นพวกลัทธินี่นะ
เฮ้ยกินเค้กไหมเพื่อน
นายกินเลยฉันก็มีของฉันแล้วนะ
บัมก่อนละกันนะ อิ่มท้อง
เอ้ยจนอากาศอากาศเว้ย ฉันกินบ้างแล้วกันนะ เออฮะ เสียงอะไรเนี่ยเออฮะ
หายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย อ้าวเค้กอีกอันแม่ กำลังไม่อิ่มพอดีเลยขอกินหน่อยกัน
อ่ะ หวัดดีพวก
วันนี้มึงกลายเป็นเอเลี่ยนไปแล้วเหรอวะเนี่ย
สมน้ำหน้าจะพวกลัทธิโดนเอเลี่ยนลักพาตัวไปเลยเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเราจะสามารถช่วยเด็กๆได้ครบ4คนหรือเปล่า
ทำไมไหนไม่ซื้อใส่บอกเนี่ย
ไม่มีตังค์ นี่เลยเด็กคนแรกเด็กไดโนเสาร์ เด็กคนนี้กำลังนั่งเล่นอยู่ในป่าแล้วเจ้ากวางสองขาก็เดินข้างหลังแล้วพูดว่า
พี่จ๋า ไม่ใช่
เรียบร้อยพรุนแน่นอน
คัดเลยคัดเลย18 บวกแล้วเนี่ย
อยากเห็นเอเลี่ยนจังเลยนะมันจะโผล่มันยังไงนะเนี่ยอ๋อนี่อาชีพ camper นี่เรามีไฟฉายติดตัวนะปุ๊บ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  สับไปเราอาจจะเป็นหวัดได้นะปรสิตคุง
ทำไมอ่ะ
เพราะเดี๋ยวจาม
ยายไปเล่นที่กองไฟแล้วจะหัวยุ่ง
เนี่ยกำลังจะไปเล่นที่กองไฟเนี่ยเอาล่ะก่อนอื่นเราก็ต้องมาอัพระดับให้ไฟมันครบ100ก่อนแล้วนะจะได้ไประดับ3โอ้นี่เท้ากระต่ายสุดยอดเวลาพ่อค้ามาได้ของดีแน่โอ้เพื่อนอัปเกรดแล้ว
เยี่ยมไปเลย
ดูท่างานนี้เราเองจะสบายเช่นเคยนะปรสิตคุง
สายก่อทั้งปีนายอ่ะ
นี่ไฟก็เวล3แล้วด้วยสุดยอดแต่ว่าเราเจอเอเลี่ยนแล้วล่ะปรสิตคุง
นี่มันคน
เฮ้ยเปิดกันดีกว่ามาอุบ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 
ถามจริงจะหัวยุ่งนี่นายมาช่วยเด็กหรือนายมาป่วนเนี่ย
ให้ไฟถึงเวล5ถึง6ก่อนอย่าเพิ่งคัดเตียงกับช่วยเด็กนะเดี๋ยวฝนมันตกเร็วรับทราบครับผมนั่นไงพ่อค้ามาแล้วสวัสดีครับพ่อค้ารับซื้อเท้ากระต่ายแล้วครับ
แล้วสับ
ใช่แล้วไอ้ดูมีหรือเปล่า
ผมเพิ่งได้มาอันหนึ่งพอดีเลยครับ
ไหนอะ
อ้าว เท้ากระต่ายไปไหนเท้ากระต่ายมันต้องเป็นเท้ากระต่ายสิวัว
เรียบร้อยนายเอาใส่กองไฟแน่นอน
เฮ้ยไอ้น้องชายไหนท้าว่าตายพี่ล่ะไม่มีไปแล้วเว้ย
ผมทำหล่นไปแล้วครับว่าเอาเราจะทำไฟถึงระดับ5ถึง6ก่อนสินะเราถึงค่อยทำอย่างอื่นสินะ ว้าผ้าพันแผลอ้าวโอเคดีอยู่นะเอาไปชุบเพื่อนวุบ เสื้อโอเคได้เสื้อหนังไงหีบจ๋าอยู่ไหนหีบห่ออีกแล้วไปฝากเพื่อนดีกว่า โอ้โห สุดยอดเลยเพื่อนนี่เรามีหอกมาฝากด้วยโอ้นั่นปืนนี่นะมีใครเอาป่ะไม่มีเอานะนี่ปืนไรเฟิล อ๋อแย่แล้วปรสิตคุงมนุษย์ต่างดาวมาคืนนี้ นั่นไงมีอยู่เต็มท้องฟ้าเลยสีแดงกระพริบด้วยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเต็มไปหมดโอ้โหอะไรวะเนี่ย ล่วงเหรอเอาระเบิดเอา อ้าว เฮ้
ล่วงซะอย่างนั้นเลย
เอาไม่ได้จะมาโจมตีเราเหรอวะเนี่ยวิ่งไปดูกันดีกว่าไปดูกัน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 นี่ไงขึ้นในแผนที่ด้วยนั่นไงปรสิตคุงมีUFO ร่วงจริงด้วยเฮ้ยแล้วนั่น มนุษย์ต่างดาวนี่หว่ามีอะไรให้ดูไหมอุ้ยไอ้เรื่องตัวนั้นไม่รู้ตัวไอ้เรื่องตัวนั้นไม่รู้ตัวโอ้ดาบ เฮ้ย laser sword เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดาบดาบ ดาบจริงๆด้วยโอ้โหดาบปรสิตคุง เฮ้ยโคตรเท่เลยวิ่งเลยวิ่งเลยโอ้โหได้ดาบโคตรเท่เลยอุ้ยชอบชอบว้าวตอนนี้มีทั้งปืนไรเฟิลแต่ไม่มีกระสุนแล้วก็มีดาบเลเซอร์ว้าวคุณจะถูกโจมตีในคืนนี้กับวิธีไฟของคุณได้เลยดาบเลเซอร์พร้อมมากเลยคุงโคตรเท่เลย ว่าไงหนูโดนยาลาไนก้าหรือเปล่าหยอกหยอกหยอกมาเลยพวกลัทธิมีดาบเลเซอร์นะเว้ย นี่มาแล้ว ฮะแค่ขวานแล้วจะมาสู้ไหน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 ลองหน่อยนี่ชัวชัวชัวนี่โอ้โหแรงอยู่แรงชัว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  <laughs> งอโคตรเท่อะ โหสุดยอดเลยฮะกลับแคมป์มาทีนี่จัดเต็มจริงๆเพื่อนอ๋อเพื่อนเล่นดีเพื่อนเล่นดี เด็กปลาหมึกตัวนี้เด็กคนนี้นั่งเล่นอยู่ที่ริมน้ำแล้วเจ้ากวางก็โผล่มาพร้อมพูดว่า
ไม่ไหวแล้ว
อีกแล้ว
ใครจะไปหาเด็กกับเราบ้างปะได้เลย โอ้หมาป่าปอกคอสีน้ำเงินชัวแล้วดาบเลเซอร์ดาบเลเซอร์ดาบเลเซอร์ชัวชัวนี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลยฟาดหน่อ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 ยโอ้สุดยอดร่วมมือกันนี่มันเจ๋งจริงๆอยู่ตรงไหนอะข้างบนนี่เหรอ ไม่ใช่แฮะสงสัยจะต้องขยายไฟก่อนแล้วนะเพื่อนนะ เอากลับมาแล้วเหรอลุง
วันนี้ข้าต้องการหนังหมาป่าข้าจะเอาไปทำเสื้อนะ
อ๋อได้ครับผมรอบนี้ผมไม่พลาดแน่
เอาอยากได้อะไรก็หยิบเอา
ผมต้องการกระสอบอย่างดี สุดยอดเฮ้ยโอ้ยฟ้าผ่าโอ้นี่ผิวของหมาป่าอัลฟามีเหมือนกันโอ้อยากได้อะไรต่อถุงยักษ์ปืนไรเฟิลก็มีกับถุงยักษ์อุ้ยเชื่ออะไรดีอุ้ยอะไรเนี่ยเอาปืนไรเฟิลเอาปืนไรเฟิลดีกว่าไปสู้โอ้โหปืนไรเฟิล ปืนไรเฟิลโอ้ยนี่ก็ผ่าจังเลยเว้ยโอ้โหอาวุธจัดเต็มอาวุธจัดเต็มเติมไฟก่อนเติมไฟก่อนปับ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 โอ้โหขึ้นไปนิดเดียวเราต้องรีบเติมไฟก่อนปับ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 เดี๋ยวเจ้ากวางมันมาแย่แน่ห้ามไฟดับเด็ดขาดเลยแย่แล้วเอาไฟจากไหนดีวะเนี่ยไม่มีไฟเลยเว้ย ซื้อเฟอร์นิเจอร์หน่อยลุงเอาอะไรเดียมีเหรียญอยู่มีตั้ง25เหรียญเอาอะไรดีวะเอานี่ก่อนก็ได้วะเอาซื้อได้เฉยเลยเอาไปก่อนแล้วเป็นไฟซื้อไปก่อนแล้วกลับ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  โอ้มี cutscene นี่ อีหน้าไม้เฮ้ย
เสร็จฉันแน่
หน่อยแน่ถ้าคิดว่าแน่จริงก็เข้ามาได้เลย วางไปก่อน ปืนไรเฟิลด้วยขอลองยิงหน่อย โอ้ย reload reload นี่2 นัดตายเลยสุดยอดไหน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 อยู่ไหนอยู่ไหนเลเซอร์ดาบเลเซอร์ฟันเข้าไปดินี่
โอ้สุดยอด
ไปหาเด็กกันไปดิไหนอะเด็กอยู่ไหนอะเด็กอยู่ไหนไปด้วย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 รอด้วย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  มาแล้ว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  เอ้า ไม่นะเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาช่วยแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วง เรามีผ้าพันแผล เอ้แน่แน่แน่ไม่ได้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 เดี๋ยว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  นี่เอางี้ก่อนแล้วก็ดาบเลเซอร์พวกเขาให้ได้กุญแจแล้วเดี๋ยวชุบชีวิตเพื่อนก่อนไม่ต้องห่วงนะเรามาช่วยแล้ว นี่โอเค ไปได้กุญแจแล้ว let's go เอาไปขายเลยเราไปช่วยเด็กปลาหมึกกันดีกว่า ไป ไม่ต้องห่วง พี่มาช่วยแล้วปลาหมึกน้อยดูห้องเป็นปลาหมึกเลยมาเอาถุงครอบหัวเลย
อยากกลับมาลักพาตัวเด็กยังไงอย่างนั้นแน่
เย้ เราช่วยเด็กได้2 คนแล้วนี่โอ้กางเต็นท์สีฟ้าเชียวดีตอนนี้วันจะเพิ่มขึ้น3 วันเอาละต่อไปเป็นเด็กอะไรเนี่ยอะไรนะ นี่ก็เด็กปลาหมึกเหมือนกันนี่หว่าจะเป็นปลาหมึกสีเหลือง ดูหน้าตาเขาสิแตกตื่นมากเลยเด็กคนนี้กำลังเดินสำรวจถ้ำโอ้แล้วก็พบข้อความเขียนว่าวิ่งกวางเรนเดียร์พูดว่า เรียบร้อย
เสียหมดนายเนี่ย ลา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 
นายอยากเจอเรื่องสยองขวัญใช่ไหมร้องเพลงเนี่ย นั่นไงร้องทำไมเนี่ยฮะปรสิตคุง ดาบเลเซอร์พร้อมฝนตกพร้อม กลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้าไปที่แคมป์ไฟของคุณเฮ้ยมี cutscene เว้ย กลุ่มเดิมกลุ่มเดิมเพิ่มเติมคือจำนวน ยืมเต็นท์หน่อยนะหนู โอ้ยตัวนี้ยิงมันก่อนนี่แหละเฮ้ยมันเข้ามาแล้วนี่ดาบฟันมัน โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้โห ช่วยด้วย โอ้ยฟ้าผ่า ฟื้นแล้ว
ตายเพราะฟ้าผ่าเนี่ยนะนาย
ดูเหมือนดาบเลเซอร์เราจะฟันมันไม่ค่อยเข้าแล้วแฮะ
ไม่ใช่หรอกมันตีแรง
เราควรจะมีกระสุนไรเฟิลหน่อยนะ นั่นกระสุนไรเฟิลเยี่ยมนี่แหละที่ต้องการ เฮ้ยโห หีบอะไรนะหีบทอง หีบทองเปิดด้วยคนเฮ้ยหีบทองต้องเป็นของโคตรดีแน่ ฮึบ อะไรอ่ะโอ้ไฟฉายทรงพลังของโคตรพร้อมอ่ะดูไฟฉายสิ กลับก่อนกลับก่อนหูยมืดแล้วมืดแล้วเปิดไฟฉายเปิดไฟฉายเปิดไฟฉาย โอ้โหสว่างกว่าอนาคตเราอีก โอ้โหสว่างจัดสว่างจัดสุดยอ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 ด วันที่31แล้วแฮะโคตรมีอนาคตเลยตอนนี้ โอ้วันหลังๆนี่มันเริ่มมีหีบแบบหีบทองให้เราเยอะขึ้นนะปรสิตคุงรอบนี้จะเป็นอะไรนะฮึบ เฮ้ยขวานแข็งแกร่งขวานแข็งแกร่ง ว้าวว้าวโอ้โหนี่โอ้ไฟสายฟ้าทอยังไงเรามีสายฟ้า เฮ้ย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 ลืมเลยลืมเลยกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน มาไกลซะด้วย เฮ้ยกูตายแล้วไฟจะดับงานงอกแน่เลยต้องเติมไฟก่อน มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วเฮ้ยปืนไรเฟิลเว้ย มา นี่นะยิงก่อนสอง อ้ายโอ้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 ยยากแล้ว นี่แหละเฮ้ยเพื่อนเสียชีวิตก่อนเลยเหรอ แย่แล้ว โอ้ยเพื่อนแหกตายกันหมดเลยแย่แล้วถ้าเรารอดไปได้เราก็จะช่วยทุกคนได้แต่ว่าเลือดเราจะหมดแล้วอ้าวแย่แล้วแย่แล้วโอ้
เรียบร้อย
เพิ่มมานิดหนึ่ง